สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากที่เราประชุมกฐินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มีต่อท้ายมาอวยพรเพื่อนๆที่เกิดเดือนตุลากันนะคะ รายการของเพื่อนที่เกิดเดือนตุลานะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งครูเรืองค่ะ คู่กับเอ่ออ้อมเจรนา วันที่หกป้อยประพิมพันธ์คู่กับติ๋มจุธาพร วันที่เจ็ดเม่นสุกัญจนาคู่กับจุกกลิ่นพกา แล้วก็วันที่สิบสอง สิบสองก็เป็นแต๋วสุประภา นะคะเอ่อวันที่สิบแปดก็มีตะเจ้าของบ้าน
อื
แล้วก็แดง
ม
ระพีพันธ์ บวกกับอ้อยพรทิพย์นะคะ แล้วพอวันที่ยี่สิบก็จะมีปุ๊ใจแพ้ว กับกนิกา
ต้อยต้อย
นะคะ วันที่ยี่สิบสามก็จะเป็นเตี้ยปิยฉัตร แล้วก็เอ่อจะมีอีกวันก็คือวันที่สามสิบอันนี้อยู่แดนไกลนะคะ หมูพรพรพิมล หมอหมูนะคะ อยู่อเมริกานะคะ
อ๋อ
วันที่สามสิบพอวันที่สามสิบเอ็ดก็จะมีจุ๋มทิพย์พิมลกับหนูค่ะนิรมนค่ะ
อืมหนูเหรอคะ
เกิดเดือนนี้เหมือนกันนะคะ
อื
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ม
เราก็จะมาร้องเพลง
อืมหนู
เราก็จะมาร้องเพลงในทำนองของท่าฉลอมให้กับเพื่อนๆที่เกิดในเดือนนี้นะคะ
หนู
มาฟังค่ะ จากคณะกฐินค่ะ
ค่ะ
ที่คุณที่คุณแก้วหกสิบสาม
อ่า
น้องท่าฉลอมนะจ๊ะ
อ่า นักดนตรีเริ่ม
เพื่อนส่งใจมาให้เสมอ ส่งใจให้เธอได้พบได้เจอความสุข อยู่ที่ไหนก็ขอให้ไร้ทุกข์ ครอบครัวมั่งมีผาสุข ให้สนุกร่าเริงแจ่มใส โปรดรีบมาฟังเพื่อนสักนิด มอบให้มิ่งมิตรชีวิตให้ไร้โรคภัย มอบความรักฝากมาอวยพรให้ ปีนี้อายุเท่าไร ขออย่าให้ร่วงโรยชรา จะหล่อหลอมรวมหัวใจ ใกล้ชิดสนิทเท่าไร เชื่อมันเอาไว้ดีกว่า วันเกิดของเธอจงเลิศเลอร่ำรวยเงินตราเชิดเชิดหรูหราชีวิตภายหน้าก้าวไกล โรคใดๆขออย่ากล้ำกลาย เจ็บป่วยห่างหายทุกร้อน ทลายคลายไป ให้เบิกบานสุขสนานผ่องใส จัดความโชคดีมีชัยมอบส่งให้ในวันเกิดเธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหัวหน้าค่ะ หัวหน้าแป๋วที่ถ่ายให้ค่ะ